80,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดแนวรับแรกที่น่าเข้าไปซื้อบ้างนะครับ ลงมาจริงๆเนี่ยถ้าเราดูเมื่อประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วเองนะครับบิตคอยราคาขึ้นไปถึง 120,000 กว่าดอลลาร์เลย อันนี้ลงมาโอ้โหเกือบ 3-40%เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดแรกที่น่าสนใจจุดแรกดีกว่านะครับ อย่างหนึ่งที่มองว่ามีความสุ่มเสี่ยงก็คือตอนนี้ครับบิตคอยหลุดเขาเรียกว่า 50 MA แนวรับแรกที่สำคัญนะครับ ในอดีตเนี่ยเคยหลุดแนวรับตรงนี้มา 3 ครั้งละ 3 หรือ 4 ครั้งเนี่ยครับ อันนี้ไม่แน่ใจ และทุกครั้งที่หลุดนะครับก็จะลงไปที่ 200 MA และปัจจุบันเนี่ยถ้าคำนวณ 200 MA ก็คือประมาณ 50,000-60,000 ดอลลาร์ ฉะนั้นแนวรับที่คิดว่ามั่นใจที่สุดก็คือแนวรับ 50,000-60,000 ดอลลาร์ แต่ด้วยความที่เรามี ETF ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่า Bitcoin 4 year cycle ยังอยู่หรือเปล่า บางท่านอาจมองว่าเป็น 5 year cycle หรือบางท่านมองว่าไม่มี 4 year cycle แล้ว อันนี้ก็ ถึงบอกไปนะครับใน เวทีเมื่อกี้เลยว่าซื้อ DCA ทุกเดือน อันนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุดครับ แล้วแต่ risk appetite หรือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยแล้วแต่การรับความเสี่ยงของแต่ละคนได้แค่ไหน ถ้าคุณมีเงินเย็นเหลือเยอะ คุณอาจจะซื้อสัก 15-20%ของเงินเย็นที่ถืออยู่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเริ่มลงทุนบ้างนิดๆหน่อยๆอาจจะ 3-5%ขึ้นอยู่กับความรู้ที่เรามีในคริปโตตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณมีความรู้เยอะคุณรู้อยู่แล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าพอร์ตของคุณในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยควรจะใหญ่แค่ไหน ถ้าเทียบกับการลงทุนในสินทรัพย์อื่นนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีความรู้เลย ผมว่าอาจจะเริ่มน้อยๆสัก 1%ยังได้เลยครับ แบ่งเงินมาบ้างแล้วมองว่าลงทุนตรงนี้สัก 1%แต่ไม่ใช่ซื้อทีเดียว 1%เลยนะครับ ถ้าเราแบ่งเงินมาแล้ว 1%เนี่ยเรามองตรงนี้เป็น 100%ดีกว่า เราอาจจะเริ่มซื้อที่เมื่อวานราคาเริ่มลงมาเยอะมากสัก 10-15%แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆ ถ้ามีราคาลงมาในแนวรับอื่นๆอีกครับ